นี่ไม่ใช่แค่งานศิลปะ แต่มันคือความปั่นป่วนในหัวของชายคนหนึ่งที่ชื่อวินเซนต์ vangogh คุณอาจจะเคยเห็นภาพวาดนี้บ่อยๆ แต่รู้อะไรไหมว่ามันถูกวาดขึ้นในโรงพยาบาลจิตเวช หลังจากที่ vangogh ตัดหูตัวเองในเดือนธันวาคมปีคศ 1888 เขาได้สมัครใจเข้ารักษาต่อที่โรงพยาบาลเซนต์พอลเดโมโซที่ฝรั่งเศส เขาได้ห้องชั้นบนและสตูดิโอวาดภาพที่ชั้นล่าง วิวจากห้องนั้นหันไปทางทิศตะวันออกมองเห็นทุ่งข้าวสาลี เขาวาดวิวนี้ซ้ำๆถึง 21 ครั้ง นั่นรวมถึง The Starry Night ด้วย และในจดหมายที่เขาเขียนถึงน้องชายของเขา ตีโอ ได้เขียนเอาไว้ว่า เช้าวันนี้ผมมองออกไปยังชนบทผ่านหน้าต่าง นานก่อนที่แสงอาทิตย์จะโผล่พ้นขอบฟ้า บนท้องฟ้ามีเพียงดาวรุ่งสุกสว่างและดูยิ่งใหญ่ เหนือพื้นดินที่เงียบสงัด ดาวรุ่งที่ vangogh หมายถึงก็คือดาวศุกร์นั่นเอง แล้วก็ได้มีการวิจัยของนักดาราศาสตร์จากฮาร์วาร์ด ชาลส์ เอ วิทนีย์ว่าดาวศุกร์สามารถมองเห็นได้จากแคว้นโพรวองซ์ในช่วงที่ภาพนี้ถูกวาด ซึ่งก็คือฤดูใบไม้ผลิในปีคศ 1889 เพราะว่าดาวศุกร์จะสว่างที่สุดในรอบปี ส่วนท้องฟ้าในภาพก็ดูเหมือนคลื่นที่บ้าคลั่ง พระจันทร์และดวงดาวสว่างจนเหมือนจะระเบิดออกมา ต้นไม้ในภาพก็สูงเสียดฟ้าเหมือนจะเชื่อมโลกกับจักรวาลเข้าด้วยกัน หมู่บ้านในภาพก็ไม่ได้มีอยู่จริง บางทีเขาอาจจะจินตนาการขึ้นมา หรือบางทฤษฎีก็บอกว่าเขาอาจจะคิดถึงบ้านเกิดที่อยู่เนเธอร์แลนด์ ส่วนในภาพนี้ vangogh ได้ใช้เทคนิค impasto คือการปาดสีน้ำมันหนาๆให้ภาพเกิดมีมิติและอารมณ์มากขึ้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ถ้าคุณเคยรู้สึกวุ่นวายในใจ ลองมองภาพนี้อีกครั้ง คุณอาจจะเห็นจักรวาลที่สวยงาม ซ่อนอยู่ในความสับสนของตัวเอง